ในหนึ่งสัปดาห์คู่สามีภรรยาควรมีเพศสัมพันธ์กันอย่างน้อยกี่ครั้งต่อสัปดาห์ครับ
ดูเหมือนตอบยากมากเลยนะครับ เพราะแต่ละคู่เนี่ยมีความต้องการไม่เท่ากัน ขอตอบว่าประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะมีข้อค้านมากมายเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมฟังตรงนี้ เอ๊ะทำไมมากะมาเกณฑ์นะครับว่าจะต้องมีเท่าไหร่จากการวิจัยนะครับ และเพราะว่า สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยมีทำให้เกิดความพึงพอใจได้มากที่สุดนะครับในคู่สมรส อันนี้หมายถึงระยะยาว เพื่อได้ตอบโจทย์ของเราในวันนี้ว่าทำอย่างไรชีวิตคู่ถึงยั่งยืน ขณะเดียวกันถ้ามองเรื่องอื่นนะครับก็เป็นการวิจัยเรื่องของสุขภาพนะครับ เพราะว่าเรื่องของเซ็กส์เนี่ยมีผลดีต่อสุขภาพด้วย คือร่างกายแข็งแรงฟิตปึงนะครับป้องกันโรคหัวใจนะครับเป็นการออกกำลังกาย รวมทั้งเรื่องของจิตใจที่ดีเนี่ยก็เพราะว่ามากกว่าหรือเท่ากับ สอง ครั้งต่อสัปดาห์ จะเริ่มมีผลต่อสุขภาพร่างกายเราแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการตั้งครรภ์ ถ้าเรามีสัก สาม ครั้งต่อสัปดาห์นะฮะ ก็จะมีผลเรื่องของการตั้งครรภ์ง่ายขึ้น ก็เหมือนกับว่าประมาณวันเว้นวันถึงวันเว้น สอง วันนะครับ มันจะคร่อมวันไข่ตก โดยบังเอิญของมันเองเลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งกำหนดวันไข่ตก เพราะจริงๆเมื่อเชื้อเข้าในร่างกายของสุภาพสตรีแล้วนะฮะ เชื้ออยู่ในร่างกายคุณผู้หญิงได้อีกประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วคุณผู้หญิงเมื่อไข่ตกมาแล้วเนี่ยก็ยังอยู่ในร่างกายตนเองที่ไข่ยังไม่เสียไปเนี่ยได้ถึง ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง ฉะนั้นเนี่ยจะทำให้มันคร่อมตรงวันพอดี ถ้ามีสัก สาม ครั้งต่อสัปดาห์ เพราะฉะนั้นเราจึงตอบว่า
Okay.
สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยมีผลดีเรื่องของชีวิตคู่นะครับ โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพ ความยั่งยืนเรื่องของความพึงพอใจ เอาละถัดมา แล้วท่านที่มีบ่อยกว่านั้นล่ะ ถามหมอว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ยคู่เราก็แย่สิ ผมมีถึงประมาณสัก ห้า ครั้งต่อสัปดาห์เป็นไหมครับหมอ อีกคู่หนึ่งบอกว่าโอ้ผมฮันนีมูนครับ ผมมี เจ็ด ครั้งเลยนะครับ หรือบางคู่บอกเกินนั้นนะครับ เช่นมีเบิ้ลหน่อยนะครับ สิบสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ คำตอบคือไม่เป็นไรนะครับ ถ้ามีมากกว่านั้นแล้วยังพึงพอใจ เราไม่รู้สึกว่ามีปัญหานะครับ ต่อสุขภาพร่างกายจิตใจนะครับ อันนี้เราก็ไม่ว่าเช่นกัน เอาละตรงข้ามกันนะครับ
Okay.
บางคู่อาจบอกว่าโอ้โห ของคู่ผมเนี่ยน้อยแล้วหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์แล้วเป็นไรไหมครับหมอ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ นะตัวคุณผู้ชมเองคือคุณผู้ชายคุณผู้หญิงอยู่ด้วยกันเรามีความรักกันดี แต่สม่ำเสมอนะครับ เช่นหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ แต่เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็ถือว่าไม่เป็นไรเช่นกันนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดห่างหน่อย เช่นหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์หรือน้อยกว่านั้น แต่จะมีความสม่ำเสมอจะไม่มีผลต่อนะครับชีวิตคู่ ฉะนั้นเราเน้นที่ความสม่ำเสมอด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
Okay.
ถ้าบอกว่าหนึ่งหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยน้อยแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าเดือนละครั้งเนี่ยมันจะมีผลไหมครับ
ครับ
มันน้อยไปหรือเปล่า
ถ้าเกิดตอบทฤษฎีเป๊ะเลยนะครับ หรือโลกสวยเป๊ะเนี่ยจะต้องตอบว่าไม่มีผลอะไรนะครับ เพราะว่าขึ้นกับความพึงพอใจของคู่ แต่เท่าที่พบมานะครับ โดยทั่วไปถ้ามีน้อยๆมากๆเลยอ่ะเช่นเดือนหนึ่งหนึ่งครั้งเนี่ยมักจะเริ่มมีปัญหาจริงๆครับ เพราะว่าเท่าที่หมอเจอคู่สมรสที่มาปรึกษานะครับ หลังจากนั้นพอห่างออกห่างออกอีกก็จะเริ่มมีปัญหาครอบครัวกันแล้วครับ ความต้องการไม่ตรงกันนะฮะอาจจะเริ่มมีเรื่องของเพศสัมพันธ์นอกสมรสและจริงๆถ้าน้อยระดับนั้นเลยเนี่ยนะฮะ ในระยะยาวอาจจะเกิดปัญหาได้จริงครับ กับเรื่องของความสัมพันธ์ครับผม